เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันนะ ทะเล ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ อยู่เชียงใหม่นะคะ เราก็จะไปทะเล กันก็คือออกจากบ้าน2 โมง เราจะถึงทะเลกันประมาณ3 โมงครึ่ง โอเค วันนี้เราจะไปทะเลกันนะคะ สวัสดีเข้าสู่ EP ที่2อะไรนะ ชื่อรายการอะไรวะ Day off on tour ปะ <laughs> เออ นั่นแหละ เราจะไปทะเลกัน วันนี้เราก็มีกิจกรรมเยอะเช่นเคยนะคะ ไปดูกันชุดพร้อมมากไปทะเล เย้ ดูหน้า เอาทำไมมันมืดวะ <laughs> อ่ะ เออ โอ เค เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลค่ะ วิดีโอ เรามาถึงแล้ว ตอนนี้เราไปเที่ยว แอร์โคตรดัง ไปมาเที่ยวร้านกาแฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของ ซึ่ง เราจะใส่ชุดนี้ไปซื้อของไม่ได้ เพราะว่า มันจะทำให้เป็นที่สนใจและลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกเวลาเราจะซื้อของเข้าบ้านไง แล้วก็เลยเตรียมนี่ชุดมาเปลี่ยน เพราะงั้นเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อน ไปเปลี่ยนชุดกัน ซึ่งมันเป็นกิจวัตรประจำวันของพชอยู่แล้วนะ คือต้องมี ชุดเปลี่ยนอะ เราก็ต้องข้ามไปเบาะหลังอะค่ะ <laughs> รถมันไม่หุยอะไม่ได้ใส่อันนี้ แล้วก็จะข้ามไปข้างหลังกัน เฮ้ย เฮ้ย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  อะไอ้โอ้ยทับใส่ขนมบ้างไหม นึกว่าทับใส่ขนม โอเค เรามาอยู่เบาะหลังแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เราเอา ชุดอยู่บ้าน มาแล้วนะคะ โอเค มืดปะเฮ้ย โอเค ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะจ๊ะ ฮัลโหล เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากชุดไปคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็น ชุด แม่บ้านจ่ายตลาด อุ๊ย บาตก เป็นชุดแม่บ้านจ่ายตลาดแล้วนะคะ เราไปข้างหน้ากัน เฮ้ย ข้ามไป อย่าเพิ่งออกตัวนะ โอเค ผม เรียบร้อย ข้ามไปขัดก่อน เดี๋ยวโดนตำรวจซิว เรียบร้อยค่ะ ไปซื้อของกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรอร่อยๆละกันเนาะ สวัสดี เราจะไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าลิฟต์ ดึง
ลิฟต์เฉพาะสองคน
ลิฟต์มาแล้ว
ห้ามโดยสารเกินสาม
ไปค่ะ กดค่ะ เธออย่าเรียกสิ
ลิฟต์
โอเค
สามคนนะคน
ห้ามสัมผัสประตูลิฟต์ มึงจะขึ้นไปยังเนี่ย
เอายังเอาให้เอา ไหนวะ เฮ้ยน่ายังไปหรอ
มันไปแล้ว
อ่ะ
ทำไมต้องอุทานเป็นภาษาเมืองด้วย จะได้มันไปหรออีวะ
เท่ว่ะ ที่จริงเดินขึ้นบันไดก็
ขยันก็เดินขึ้นไป
กะเดินไปริมคำกันเหนื่อยใหญ่แล้ว
ถึงแล้ว ชั้นไหนวะ
เดียว
ชั้นสี่ ไหนดีอ่ะ เออ ตรงนั้นก็ได้ <laughs> หรือว่าจะไปตรงนู้น ตรงนั้นดีกว่า เออ
ตรงนั้นก็จะเป็นบาร์
ป้า
โต๊ะไหนก็ได้ครับผม
ตรงนี้ดีกว่ามันก็จะแอบร่มนิดๆคุณ ดูวิวสักก่อนนะจ๊ะ วิดอยสุเทพคือดีมาก
เคยมาที่ร้านหรือยังครับผม
ยังค่ะ
วันนี้มี